ซึ่งที่จอดรถของเราเนี่ยอาคารจอดรถเป็นอาคาร สิบสี่ ชั้นนะงบประมาณในการดำเนินการเนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ด ล้านนะฮะมีปัจจุบันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะตอนนี้คงประมาณเดือนสิ้นเดือนนี้จะเรียบร้อยทั้งหมด นะฮะ ตัวนี้คือจริงๆสืบเนื่องจากแผนแม่บทเหมือนกันไอ้ตัวที่จอดรถเนี่ยก็คือแผนแม่บทเราแหละวางแผนทั้งหมดของมหาลัยเนี่ยการวางแผนนี้มันเป็นการวางแผนนานแล้วนะแผนแม่บทตัวนี้มันนานนานมากทีเดียวนะฮะ ตั้งแต่เริ่มเริ่มประมาณสักสิบปียี่สิบปีที่แล้วมาอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของของการกำหนด นะฮะว่าทางมหาลัยเราเนี่ยเป็นมหาลัยเล็กๆไม่ใหญ่มีพื้นที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบไร่เนี่ย ทางผู้บริหารกำหนดให้เป็น walking campus พอ walking campus แล้วเนี่ยเลยมี วัตถุประสงค์ในการจัดทำเรื่องที่จอดรถมาเพื่อจะให้การจอดรถเนี่ยเข้ามาจากหน้ามหาลัยทางพวกเราคงจะเห็นเข้ามหาลัยปุ๊บเราเข้าปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายมันจะขึ้นที่จอดรถเลยนะฮะเลี้ยวซ้ายปุ๊บจะขึ้นเลยแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราวางแผนว่าตัวอาคารต่างๆที่มีจอดที่จอดรถใต้อาคารเนี่ยเราจะให้รถเข้าเฉพาะใต้อาคารต่างๆภายในมหาลัยซึ่งซึ่งเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราถ้ามุดวางดูผังรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเราเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายนะฮะก็จะเข้าที่จอดรถจะไปเข้าอาคารจอดรถของเอ่อที่จอดรถของอาคาร วิศววัฒนะนะครับและถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยนะฮะเราเลี้ยวขวาก็จะไปเข้าที่จอดรถของสนอสำนักงานอธิการบดีเข้าที่จอดรถของวิทยาศาสตร์เข้าที่จอดรถของเอ่อหอสมุด นะฮะมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ส่วนข้างนอกนี่ก็ซ้ายขวาก็ลงที่จอดรถ ในส่วนของที่จอดรถข้างบนเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีภายในเราใช้เดินจักรยานกับรถไฟฟ้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ environment ทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ก็เป็นแผนที่เราดำเนินการคิดกันมาตั้งแต่เริ่มแล้วตรงนี้นะฮะ ก็มาลงจุดหลักๆของเราก็คือที่จอดรถซึ่งคงมีคำข้อสงสัยจากพวกเราเยอะนะครับว่าสร้าง เป็นอย่างไรมีที่จอดรถกี่คันมีพื้นที่อะไรยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้ตัวอาคารที่จอดรถเนี่ยเดิมเลยเนี่ยส่วนอาคารจุดนั้นน่ะมันจะมีอาคารสัมมนาอยู่สามารถอาคารสัมมนาเนี่ยก็สูงไปห้าชั้นฉะนั้นนะฮะ ที่อาคารสัมมนาเดิมก็จะมีห้องสัมมนาเป็นที่ตั้งของสสตศูนย์การศึกษาต่อเนื่องนะฮะมีที่ตั้งของ สมาคมศิษย์เก่านะฮะแล้วก็มีที่ห้องประชุมต่างๆอยู่แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นห้องพัก นะฮะประมาณสักสิบกว่าห้องเท่านั้นเองนะส่วนสมัยก่อนนี่ก็ส่วนอาคารนั้นที่แหละเป็นพวกแบบนะครับตอนนี้ก็มาได้รับได้ได้รับคำสั่งเนี่ยนะฮะในนโยบายของมหาลัยเองทางผู้บริหารเองก็ให้มีที่จอดรถเพิ่มเติมที่จอดรถของเราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะลิงก์กันระหว่างอาคารสัมมนานะฮะที่จอดรถแล้วก็อาคารด้านหลังนี่อาคารแปดสิบพรรษาซึ่งได้งบประมาณจากจากทางมูลนิธิไทยคมในส่วนนั้นนะครับ จุดนี้เราสร้างเนี่ยของของในส่วนของเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อนี่เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะพื้นที่สามเหลี่ยมจะเชื่อมต่อระหว่างอาคารสัมมนากับอาคารจอดรถพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งใช้ในส่วนของสำนักงานต่างๆพวกสปทอะไรต่างๆจะย้ายไปที่นั่นในส่วนของสสต ก็ขยายมาในส่วนอาคารสัมมนาเดิมเนี่ยเราจะจัดเป็นสัมมนาจริงๆเลยทั้งหมดทั้งอาคารเลยนะครับซึ่งไม่มีการเพิ่มเติมอะไรมีการปรับปรุงภายใน decorate นะมีการ decorate นะฮะแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับที่จอดรถของเราตกลงก็จะเป็นอาคารสัมมนา สำนักงานและก็อาคารจอดรถซึ่งอาคารจอดรถเนี่ยความสูงของเราสิบสี่ชั้นพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองหมื่น กว่าตารางเมตรนะครับสามชั้นบนเนี่ยสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยเป็นหอพักซึ่งหอพักเนี่ยโดยหลักโดยโดยโดย โดยผู้บริหารที่ที่กำหนดไว้เนี่ยก็คืออยากจะให้เป็นทางเอ่อ international dormitory เป็นเป็นหอพักของอินเตอร์ของต่างชาติของอาจารย์ของอะไรต่างๆเนี่ยให้พักข้างบนจะมีประมาณหกสิบห้องโดยประมาณนะฮะโดยหกสิบห้องแล้วก็มี facility ต่างๆข้างบนเรียบร้อยหมดแล้วนะและหลังจากชั้นนั้นลงมาก็ไล่มาสิบเอ็ดจนถึงชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถทั้งหมดที่จอดรถจะรับได้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบสี่คันโดยประมาณสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยขนาดนี้ยกเว้นที่จะมาจอดซ้อนคันกันนะอันนี้ถ้าจอดซ้อนคันก็คงมาห้าร้อยกว่าเหมือนกันนะฮะทางขึ้นของเราจะอ้อมไปด้านหลังแล้วขึ้นนะฮะชั้นหนึ่งของเราที่ทางส่วนอาคารสถานที่เนี่ยออกแบบไว้เนี่ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งของอาคารที่จอดรถเนี่ยนะฮะชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นที่ตั้งของ แบงค์ประมาณสัก สามถึงสี่ แบงค์เพื่อจะ อำนวยความสะดวกให้ประชาคมของเรานักศึกษาบุคลากรข้าราชการต่างๆนะใช้แบงค์นี้คือคือได้ไม่ต้องออกออกไปข้างนอกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นแบงค์สาขาและก็จะมีที่ว่างบางส่วนนะครับจะมีที่ว่างบางส่วนอยู่เนี่ยในส่วนนี้ก็คงจะเป็นที่พักผ่อนที่อะไรของนักศึกษานะฮะที่จะต้องใช้งานกันอยู่เนี่ยแล้วก็ไอในส่วนอาคารสัมมนาเดิมเนี่ยผมวางไว้ก็คือจะเป็นห้องอาหารติดแอร์ดีๆเลยนะครับเป็นแบบพวก เอส แอนด์ พี อะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องอาหารเพื่อซึ่งของเราจะจะจะไม่มีห้องอาหารลักษณะนี้จะมีอย่างอาคาร หนึ่งร้อยเก้าสิบปีก็จะเป็นอาหารทั่วไปอย่างนั้นนะฮะตรงนี้ผมผมวางไว้ลักษณะนั้นแล้วก็จะมีที่ที่นั่งทานอาหารเป็น indoor กับ outdoor นะฮะส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่นั่งของนักศึกษา มองจุดนี้ก็จะเป็นจุดซึ่งอีกจุดหนึ่งแทนลานแดงแทนอาคารใต้อาคารสนอตรงนี้ก็จะเป็นนักศึกษาอนาคตตรงนี้นักศึกษา <laughs> มากแน่ๆนะครับจะมี เอ ที เอ็ม มีอะไรต่างๆและก็อาคารจอดรถใต้อาคารจอดรถเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ สามสี่ ฟังก์ชันอยู่ข้างล่างนะฮะที่หนึ่งก็คือศูนย์หนังสือครับแล้วก็มีเซเว่นลงไปอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่วางไว้นะฮะแล้วก็มีแบบกาแฟ แล้วก็มีไปรษณีย์เนี่ยลงจะอยู่ที่นั่นประมาณสักสี่ห้า หน่วยงานลงไปอยู่ใต้ดินนะฮะตรงนั้นก็ที่เราเห็นตอนนี้จะมีคาโนปี้ยื่นมาอยู่นะฮะเป็นทางขึ้นทางอะไรใหญ่ๆทางเข้าทางออกต่างๆตรงนั้นก็คงคงอีกไม่นานประมาณสักกรกฎาเนี่ยน่าจะจบนะฮะแล้วตอนนี้ก็จากพื้นที่ด้านล่างของเราที่ใช้เนี่ยต่อเชื่อมมาจากพื้นที่ข้างล่างก็จะต่อข้ามถนนมาก็จะเป็นอาคารเครื่องกลสีตรงนี้เราจะจัดให้เป็นจัดสวนหมดเมื่อครั้งที่แล้วที่เรามีการพูดกันที่จะทุบตึกต่างๆที่ออกต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีเป็น landscape ตรงกลางของเราเนี่ยอาคารจอดรถนะฮะอาคารเครื่องกลสี่แล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่จัดสวนต่างๆตัวนี้จะลิงก์กันหมดนักศึกษาสามารถที่จะเดิน เดิน ไปมาทำกิจกรรมต่างๆรวมกันทั้งหมดที่วางแผนไว้สุดท้ายเลยเนี่ยก็ยังยังมองเกี่ยวกับเรื่องของ cover way ต่างๆคงจะออกแบบให้ให้ให้ดูดีนะครับลิงก์ระหว่างอาคารชั้นล่างทั้งหมดกับชั้นสอง เนื่องจากอาคารจอดรถของเราเนี่ยมหาลัยเองก็ลงทุนในการจอดในในการสร้างเนี่ยไปประมาณสักสองร้อยเจ็ดล้านได้นะฮะตรงนี้ก็นโยบายทางทางผู้บริหารเองเนี่ยก็คงมานั่งคุยกันตอนนี้เราเนี่ยส่วนอาคารสถานที่เนี่ยได้รับคำสั่งให้จัดทำมาตรการในการจอดรถเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าออกเกี่ยวกับเรื่องของการ มีบัตรนะฮะบัตรจอดรถภายในมีไม้กั้นอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายของเราเนี่ยคงต้องทำเป็นระบบรวมกันอย่างปัจจุบันที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีไม้กั้นอยู่ที่ที่ประตูสามอยู่จุดเดียวเนี่ยอันนี้จะเป็นงบของ อี เอส เอส ให้มานะครับมีแค่จุดเดียวแต่จริงๆพวกนี้มันต้องครบลูปตอนนี้ผมของงบประมาณไปแล้วนะครับประตูหน้าประตูหนึ่งประตูสามที่จอดรถและก็ที่จอดรถใต้อาคารต่างๆเนี่ยว่าจะต้องทำเป็นไม้กระดกเช่นกันนะฮะและมาตรการเนี่ยคงคงมองถึงเอาเป็นเป็นเบื้องต้นแต่อันนี้คงจะทำเป็นเฟสซิ่งนะคงจะต้องทำประชาพิจารณ์ประชาคมของเราให้ทราบด้วยนะครับอย่างอาคารจอดรถขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายต้องมีการเก็บค่าจอดรถนะฮะถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็ก็เข้าไป ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเก็บเป็นเป็นใช้บัตรนะฮะไม่ใช้บัตรก็อาจจะเป็นคูปองซึ่งชั่วโมงละเท่าไหร่อะไรคงต้องมีการคุยกันแต่บุคคลภายในก็คงลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนเดิมอันนี้คงต้องมองถึงแนวนโยบายของของมหาลัยนะครับแต่ในส่วนนักศึกษาเองต้องขออนุญาตไว้นิดนึงเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยโดย โดยหลักการของมหาลัยเองเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อนุญาตให้นักศึกษาจอดรถภายในอยู่แล้วแต่ตอนนี้เรามีสถานที่ผ่อนผันอยู่ สองสาม จุดนะครับด้านหลังของอาคารพลังงานเนี่ยจอดได้นะฮะด้านหลังของอาคารวิทยาศาสตร์เนี่ยจอดได้ของนักศึกษานะฮะแต่ส่วนผู้มาติดต่อเนี่ยสามารถรับบัตรผู้มาติดต่อและจอดตรงไหนก็ได้แต่อย่าผิด ระเบียบเท่านั้นเองขาวแดงอย่าจอดจอดกีดขวางการจราจรอย่าจอดเท่านั้นนะฮะแต่ส่วนนักศึกษานี่มีมีสถานที่ผ่อนผันอยู่สองจุดและก็ต่อไปในอนาคตในส่วนของการจอดรถเองเนี่ยนะผมเนี่ยได้ของบประมาณไปแล้วในส่วนของการถมที่แล้วก็อาจจะมีการปรับหินคุกเนี่ยในส่วนของพื้นที่ปัจจุบันพวกเราคงเห็นว่ามีการก่อสร้างอาคารด้านหลังอยู่ที่มหาลัยซื้อที่ไปเจ็ดไร่อยู่ตรงนั้นนะฮะมีอาคารฟีโบเนี่ยด้านรอบๆอาคารฟีโบเนี่ยผมจะปรับสถานที่ให้เป็นสามารถที่จะจอดรถได้ก็คงเป็นพื้นที่ผ่อนผันอีกจุดหนึ่งให้ประชาคมให้พวกเราให้นักศึกษาต่างๆที่เข้ามาผมผมก็ยอมรับนะว่าถ้าไม่มีรถเข้ามาเนี่ยลำบาก ฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยเร่งช่วงสอบช่วงโอ้โหผมผมเห็นใจนะครับจุดนี้แต่ว่าเราก็คงต้องวางแผนการการทำงานการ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 เรียนการสอนของเราด้วยนะครับตรงนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่ามหาลัยก็ลงทุนในเรื่องของ สถานที่จอดรถลงทุนในด้านยามอะไรไปค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็คงขอขอความเห็นใจจากประชาคมพวกเราด้วยนะฮะช่วยๆกันตรงนี้นะครับขอบพระคุณครับ